15,000 แล้วแม่งเสือกมีเศษ900ด้วยครับ โคตรเซ็งเลยครับ คือผมมีด้วยกันแค่ 30,000 ครับ ผมกะจะเปิดอันนี้2แพ็คครับ แต่มันไม่ได้ครับแม่งตอนแรกดูไม่ดีครับ แต่แม่งจะมีเศษ900มาทำไมวะ 15,000 ก็ 15,000 16,000 ก็ 16,000 ไปเลยดิวะ โคตรเซ็งเลยครับ ผมเลยต้องเปลี่ยนมาเปิดแพ็คนี้ครับ แพ็ค silver ของ 2011 ครับ เหนื่อยใจเลยครับ และแพ็คนี้ประกอบไปด้วยนักเตะ6ใบด้วยกันครับ top 300 200 แล้วก็ 100 อย่างละ 2 ใบครับ มาจัดกันเลยครับ แล้วก็30,000 cash มันควรจะได้เท่าไหร่วะ ควรจะได้ 2-3 ล้านมั้งครับ สลาตัน 35 เลยเหรอวะ ลามอสนี่เก่งมากครับ ผมใช้อยู่เหมือนกันครับ แล้วก็โอ้โหตัวแพงๆเยอะครับ ตัวละล้าน2ล้านนี่ก็หลายตัวอยู่เหมือนกันครับ ผมว่า top 300 ก็ไม่อยากจะหวังอะไรมากครับ แต่ก็อยากได้สลาตันนะครับ และแพ็คแรกครับ จังหวะโอ้โห เซซ่าครับ ถือว่าเป็นไปตามฟอร์มครับ ใบที่2เลยครับ โก2ตัวเลยครับแบดฟีเดล 90,000 มาดูกันที่ top 200 กันบ้างครับ สลาตัน ขอแค่ตัวเดียวพอเลยครับ ไม่ต้องจงต้องจัดครับ มาดู top 200 กันครับ ขอมีแสงก็พอแล้วมั้งครับ และจังหวะนี้ครับ กดไปครับ เอ้ย ยาย่า 700,000 top 200 ได้ 700,000 นี่แม่งโอเคหรือเปล่าวะ มาดูกันต่อดีกว่าครับ แล้วก็โอ้โห เหลือ 500,000 ครับ เปโด <laughs> มีแววยังไงก็ไม่รู้ครับ ผมว่าแม่ง สงครามมันยังไม่จบครับ ผมก็ยังไม่อยากจะบอกว่าเจ๊งหรือไม่เจ๊งครับ เดี๋ยวรู้ครับ เปิด top 100 2011 เนี่ยครับ มันวัดกันที่ตรงนี้แหละครับ เฮ้ยล็อบเบน9ล้านเลยเหรอวะ มาครับล็อบเบนก็ได้ครับ ไม่ต้องสลาตันครับ จังหวะนี้ครับ กดไปเลยครับ แล้วก็เนมา แม่งไม่มีแสงจริงเหรอวะ แต่ผมว่าดวงผมแม่งจะมาแพ็คสุดท้ายว่ะ นี่พูดจริงเลยครับ แต่ดูแพ็คนี้ครับ โอ้โห เอลิเก้ เฮ้ยแต่72แต่600,000เลยเหรอวะ แม่งไม่มีแสงสักใบครับ โคตรน่าเบื่อเลยครับ มันอยู่ตรงไหนวะเอลิเก้เนี่ย72แถวๆนี้เปล่าวะ ช่างมันแล้วกันครับยังไงคลิปนี้ก็ถือว่าเจ๊งแบบ เจ๊งเจ๊งแบบเจ๊งแบบเจ๊งอะครับ <laughs> เจ๊งแบบเจ๊ง แล้วก็โอเคครับคลิปนี้ก็เจ๊งไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเอาไว้เราเจ๊งอะ <laughs> เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ แล้วเจอกันครับ